ร้านนี้นะคะจะอยู่ตรงข้ามกับบ้านพักของน้องดาราที่ชื่ออะไรนะชื่อแก้มบุ๋มนะคะ นี่คือบ้านของเขานะคะ ฝึกขับรถค่ะ โล่งๆก็ขับโอเคค่ะ เราก็เผอิญว่าเรามาเจอร้านกาแฟร้านนี้ค่ะ แฟนก็เลยบอกว่าเธอแวะกินกาแฟกันสักหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย วรุตาก็เลยบอกว่าได้เลยจ้า ร้านกาแฟนี้นะคะ เป็นร้านเล็กๆที่อยู่ตรงข้ามอะไรเอ่ยตรงนี้ เดี๋ยววรุตาดูสถานที่ให้นะคะ เขาจะมีเมนูแนะนำข้าวหมกไก่ข้าวมันมัสมั่นเปียกปูนอ่อนขนมชั้นใบเตยกาแฟสด เปิดเวลา 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3นะคะ นู่นนี่วรุตาให้ดูร้านแบบร้านน่ารักมากนี่สามี กินใหญ่เลยค่ะ แล้วก็บริเวณร้านนี่นะคะ ก็มีที่นั่งเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จะนั่งในร้าน จะนั่งข้างนอกนี่ก็มีหมดเลยนะคะ ชื่อร้านว่าเดอะศาลามินิคาเฟ่น่ารักมาก แล้วก็มุมนี้นะคะก็จะมีมุมนั่งในสวนมีชิงช้า มีอะไรพวกนี้บรรยากาศร่มรื่นมาก ใครจะมาเป็นกลุ่มมาคู่มาหมู่มาเดี่ยวหรือมาอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ ต้นลีลาวดีเยอะมาก แล้วก็มีต้นประดู่แดงด้วยโอ้ยต้นประดู่แดงนี่เป็น ต้นไม้ป่าที่เวลาเขาออกดอกเป็นสีแดงสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีร่มให้เราด้วย ถ้าเกิดว่าเรากลัวฝนหรืออะไรพวกนี้มีหมดเลย แล้วก็มีไม้ประดับ วารุตาชอบร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ชายหนุ่มกินไปถึงไหนแล้ว โอ้ยจิ้มเอาจิ้มเอา ชายหนุ่มเราด้วยสิ นี่ค่ะ นี่เลย Heißt denn Almond Cheesecake oder was?
Also wie, ja.
นี่ละ
Willst du mal kosten?
Ja.
Probierst du die selber mal rein?
Ja, für dich ist klar. แล้วก็อันนี้ก็เป็นถ้วยกาแฟน่ารักเล็กๆ เหมือนของคนแคระเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ของวารุตาก็เป็นน้ำสั่งขนมปังมันม่วงนะคะ ร้านนี้นะคะจะอยู่ตรงข้ามกับบ้านพักของน้องดาราที่ชื่ออะไรนะ ชื่อแก้มบุ๋มนะคะ นี่คือบ้านของเขานะคะ รุตาสั่งขนมปังไส้มันม่วงจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกับแยมโรลเลยค่ะ คือเมื่อเราลองทานแล้วนะคะ ก็เหมือนกับขนมปัง เหมือนกับขนมปังเลยค่ะ ไม่ใช่ขนมปังของ หวาน นะคะ เมื่อฝนตกสิ่งที่จะให้เรารู้ว่าฝนจะมาอีกไหมนั่นก็คือมดค่ะ มดเขาก็จะค้นไข่เขามาวางไว้ในที่สูง เพราะว่าเขาไม่อยากให้ไข่เขาจมน้ำ วารุตากำลังจะบอกว่าแก้วเจ้าจอมบานแล้วค่ะ เป็นความภาคภูมิใจมากๆ นี่คือกำลังแบบดอกตูมๆ ส่วนดอกนี้ก็บานแล้วค่ะ ดอกไม้ที่เรียกว่าเป็นดอกไม้ที่สวย ใครๆก็อยากมีไว้ในครอบครอง เป็นดอกไม้ที่เขาเรียกว่าใครเห็นก็ต้องหลงไหลค่ะ แก้วเจ้าจอม ต้นนี้วารุตาซื้อมา 3,000 ปลูกมาแล้วประมาณเกือบ2 ปีนะคะ แล้วปีนี้เป็นปีที่โชคดีมาก ที่เขากำลังทยอยออกดอกให้วารุตาได้เขาเรียกว่าได้ชื่นชมเขา ดอกชงโคหอม สีอ่อนหอมสวยมากๆเลยค่ะ นี่คือดอกเขากำลังบาน นี่กำลังจะรอบาน เดี๋ยววารุตาจะพาไปดู หนองน้ำที่ ขุดเอาไว้ เมื่อวานฝนตก ตกหนักมาก เป็นความภาคภูมิใจสุดๆ เพราะรอมาเป็นเดือน แล้วมาดูว่าน้ำจะขังไหม อุ้ย อุ้ยเห็นแล้ว อุ้ยก่อนแวะ ก่อนไปวารุตาให้ดูนี่คือดอกสารพีทะเล จะเป็นไม้ที่ เขาเรียกเป็นไม้พุ่ม ที่ จะสร้างความร่มเงาได้ใครที่อยากปลูกก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ดอกก็จะสวยมาก พอ ดอกก็เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นก็จะมีลูกแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าลูกเขากินได้ไหม ใครมีความรู้เกี่ยวกับสารพีทะเลช่วยแนะนำวารุตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปดูน้ำกัน ว้าว มีน้ำแล้ว วารุตามีน้ำในหนองแล้วค่ะ น้ำแต่น้ำมันขุ่นจัง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็อยู่ในหนองของเรา ส่วนต้นนี้เป็นต้นพยอมที่วรุตาซื้อมาแล้วเผอิญอีกต้นเขาตายน้องก็เลยเอามาเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ต้นพยอมจะเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมมากเวลาเขามีดอกนะคะ จะแบบเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมต้นประดู่แดง เวลาเขาโตเต็มที่เขาจะมีดอกสีแดงซึ่งจะสวยมาก ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นต้นคูน หน้าร้อนก็จะ ดอกสีเหลือง ก็สำหรับคลิปนี้นะที่อยากดูต้นไม้ว่าวารุตาปลูกอะไรบ้าง ก็พอที่จะได้ดูคร่าวๆ ไปกันบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยววารุตาจะพยายามที่จะ เอาต้นไม้มาให้ดูเรื่อยๆว่าในสวน มันมีอะไรมากบ้าง เพราะว่าบางครั้งเวลาถ่ายภาพรวมๆเราจะเก็บรายละเอียดได้ไม่เยอะ แต่ได้เห็นแน่นอนค่ะ เพราะว่าวารุตาอยู่ที่นี่อยู่กับสวนทุกท่านก็ได้เห็นสวนแน่นอนจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสวน เราด้วยมีอะไรได้กินบ้าง มีอะไรโตบ้าง ปลูกอะไรลงไปบ้าง ปลูกแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะนำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านให้มารับทราบรับชมกันด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เราด้วยดีเสมอมานะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายใจแล้วก็สุขภาพเงินที่ดีตลอดไปค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย